สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับนิก ธกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น 9.9 จุดนะครับบวกขึ้นไป 0.73% นะครับ แนวโน้มโมเมนตัมยังเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่าเซ็ตสามารถที่จะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งระยะสั้นระยะกลางได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แนวต้านสำคัญเนี่ยจะอยู่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย EMA 200 วันนะครับ โซนบริเวณ 1373 นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเซ็ตขึ้นนะครับพร้อมกับมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ 4.72 หมื่นล้านนะครับ ดัชนีบ้านเราเนี่ยนะครับปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยถือว่าบวกในทางเดียวกันกับตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียนะครับ แรงหนุนนะครับก็คือมุมมองดอกเบี้ยสหรัฐที่เป็นขาลงนะครับมาดูในฝั่งของ sector ที่ปรับเพิ่มขึ้นและหนุนดัชนีนะครับวันนี้เนี่ยกลุ่มขนส่งนะครับ AOT เป็นตัวดันนะครับกลุ่มอสังหานะครับวันนี้เนี่ย AWC นะครับถัดมาจะเป็นกลุ่มพลังงานนะวันนี้ปตท ปตทสผนะครับก็เป็นตัวที่หนุนดัชนี กลุ่มวัสดุก่อสร้างนะวันนี้ SCC นะปูนใหญ่นะก็ปรับเพิ่มขึ้นมาแรงนะครับ ในขาของกลุ่มที่กดดัชนีนะวันนี้เนี่ยกลุ่มการเงินนะครับตั้งแต่ MTC SAWAD นะครับก็เป็นตัวที่กดดัชนีลงมาเช่นเดียวกับกลุ่มส่งออกอาหารนะครับ CPF ITC นะครับ แรงกดดันเนี่ยนะครับเชื่อว่าหุ้นเนี่ยที่ลงมาจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าหลุด 37.0 บาทลงมานะครับ มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะวันนี้เนี่ยปตท.นะครับปตท.สผ.เนี่ยบวกกัน 0.7% นะครับก็แรงหนุนมาจากราคาน้ำมันดิบนะที่ปรับเพิ่มขึ้นแรงนะ 2.59% นะครับ มองเป็นการเก็งกำไรนะเพราะว่าสถานการณ์ความตึงเครียดตะวันออกกลางเนี่ยเป็นประเด็นเดิมนะครับ ถัดมานะมาดูเนี่ยนะครับกลุ่มหุ้นที่ทำธุรกิจเชื่อมโยงกับคริปโตเคอเรนซีนะไล่เรียงตั้งแต่ BTC นะวันนี้บวกขึ้นมา 4.35% นะซิก้านะบวกแรงเลยนะครับ 26.6% นะครับก็ปรับเพิ่มขึ้นตามราคาบิตคอยน์นะที่ขึ้นแรงเมื่อวันศุกร์นะครับแล้วก็จริงๆขึ้นตาม หุ้นที่ทำธุรกิจเชื่อมโยงคริปโตในสหรัฐนะอย่าง MicroStrategy เนี่ยก็บวกขึ้นมา 12% นะก็แรงหนุนมาจากราคาบิตคอยน์ ถัดมานะมาดูเนี่ยหุ้นประกันชีวิตนะอย่าง BLA นะลบไป 1.5% นะครับแต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยกลุ่ม REIT นะกลุ่ม Property Fund เนี่ยไล่เรียงตั้งแต่ Impact นะบวกขึ้นมา 1.77% นะ LPF บวกขึ้นมา 5.47% นะ TFFIF ก็บวกขึ้นมานะครับ กลุ่ม 2 กลุ่มเนี่ยนะครับแรงกดดันในส่วนของกลุ่มประกันชีวิตก็คือภาพของตัว US Bond Yield นะที่ปรับลงนะเช่นเดียวกับกลุ่ม REIT นะก็แรงหนุนมาจาก US Bond Yield ที่ปรับลงซึ่งเราไปทำการศึกษานะค่าสหสัมพันธ์เนี่ยเวลาที่ US Bond Yield เนี่ยปรับลงนะ bond yield บ้านเราก็จะปรับลงตามนะครับมีค่าสหสัมพันธ์เนี่ยสูงถึง 0.6% ก็คือไปในทางเดียวกันนะครับซึ่ง US Bond Yield เนี่ยเมื่อวันศุกร์เนี่ยทำจุดต่ำสุดในรอบ3สัปดาห์นะวันนี้ก็เลยเป็นตัวกด bond yield บ้านเรานะที่ลงมานะครับ ถัดมานะโรงไฟฟ้าวันนี้ GPSC บวก 2.48% นะครับ BGRIM บวก 0.96% นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมีแรงหนุนอยู่ 2 เรื่องหลักนะครับ เรื่องแรกก็คือแนวโน้ม bond yield ที่เป็นขาลงนะครับ อันที่ 2 ก็คือเงินบาทเนี่ยเคลื่อนไหวแข็งค่านะครับ หลุด 34 บาทนะซึ่งกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมีหนี้ในสกุลต่างประเทศนะครับ เวลาดอกเบี้ยลงหรือเงินบาทแข็งเนี่ยกลุ่มโรงไฟฟ้าจะเป็นบวกนะครับ ถัดมานะวันนี้เนี่ย ตัวกลุ่ม property วันนี้อนันต์เนี่ยบวกขึ้นมาแรงมากนะ 11.48% นะครับอนันต์เนี่ยนะครับ หุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับ รับข่าวทางกฤษฎีกาเนี่ยให้ความเห็น เรื่องโครงการแอสตันอโศกนะสามารถกลับไปขอใบอนุญาตก่อสร้างใหม่ได้นะขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยก็คือทางรฟม.จะเสนอเรื่อง ไปที่กระทรวงคมนาคมนะเพื่อนำเรื่องเข้าสู่ครม.นะภายหลังจากที่ครม.เนี่ย อนุมัติเรื่องใบอนุญาตก่อสร้างใหม่แล้วเนี่ยโครงการนี้เนี่ยจะถือว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โดยเราประเมินนะว่าขั้นตอนน่าจะจบนะในช่วง quarter ที่3นะเป็นอย่างเร็ว กรณีช้าสุดเนี่ยคาดไม่เกิน quarter ที่4นะครับ เราประเมินนะประเด็นนี้เนี่ยน่าจะเป็นบวกกับ อนันต์ระยะสั้นนะเพราะประเด็น overhang ในฝั่งของ ข่าวตรงนี้เนี่ยมันถือว่าหมดไปนะครับ โดยแผนการออกบอลในช่วง quarter 4เนี่ยหรือการเปิดโครงการใหม่ในช่วง quarter 4เนี่ย น่าจะเดินหน้าได้ต่อนะเพราะเป็น ทำให้โอกาสในการหา source of fund เนี่ยทั้งจากแบงก์แล้วก็บอลเนี่ยจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเลยเป็นที่มาทำให้หุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นระยะสั้นนะครับ แต่ระยะกลางยาวนะครับ เรายังมองกลางๆนะครับกับตัวอนันต์นะครับ ถัดมานะครับมาดูในฝั่งของโรงไฟฟ้านะ CKP ลบไป 4.1% นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยปรับลงนะครับ เนื่องจากน้ำท้ายเขื่อน ไซยบุรีนะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เทียบกับระดับน้ำเหนือเขื่อนเนี่ยทำให้ทางบริษัทเนี่ยต้องปิดการผลิตไฟฟ้าไปอีก 10 วันนะครับ ตรงนี้เรามีการประเมินว่าจะส่งผลต่อส่วนแบ่งกำไรนะครับ มีโอกาสที่จะลดลงนะครับ ประมาณ 10% นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะระดับน้ำเนี่ยนะครับในช่วงเดือนกันยาถึงตุลาเนี่ยเราคาดว่าน่าจะลดลง month on month นะกลับมาอยู่ในสถานะปกตินะครับ อย่างไรก็ตามนะผลประกอบการจากน้ำงื่ม2นี่ยังดีนะครับ แล้วก็ตัว Big 2เนี่ยนะครับแนวโน้มน่าจะดีขึ้น Q on Q จากการไม่ปิดซ่อมนะครับ ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับในส่วนของ CKP นะครับ วันนี้สรุปประเด็นเซ็ตประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ